สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันในป่าอีกแล้วจ้า พุ้น คุณประกรณ์ไปแล้วจ้ะ กับกระต่าน้อยของเรา มาดูซิว่าเราจะได้เห็ดกันไหมคะวันนี้ นี่ป่าของเราจ้า โอ้โอ้โอ้ ลื่น <laughs> ลื่นตกคลอง ไปจ้า หาเห็ดกับฝรั่งฝั่งโขงเลยค่ะ ว่าจะมีเห็ดกันไหม ไปเลยจ้า อันก็ดี โอ้ย นี่จ้าดอกหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องจ้า สวยมากดอกนี้ ป๊าด ดอกนี้ ดอกนี้งามอย่างขนาดเลยพ่อมึง โอ้โห ตึง แข็งเป๊กเลยดอกนี้ โอ้ ดอกนี้งามแข็งคักแข็งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกหนึ่งโพโวสวยสวย โอ้ คุณน่ะ สวยงามขนาดเลย พุ่นดอกหนึ่ง คุณประกรณ์เก็บ
สองดอก
ใช่ โอ้ย เดี๋ยว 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 ถ่ายรูปกันกันนะ ทั้งสองดอกน่ะ
คู่กัน
โอ้ สองดอก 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 ของสวยไหมพอ โอ้ย สองดอก คู่กันอย่างสวยงาม ป๊าด
เซฟเหลืองก็ยังบ่ย่าน มื้อนี้ได้เซฟเขียวย่าน
งามงาม เซฟเขียวนะ ย่านตัวเนาะ เป็นบ้าบ่ บ่เคยเห็น เห็นจ้ะ เจอเซฟเขียว อัน คุณประกรณ์ว่าเซฟเขียวว่าซั่น
หัวเพิ่น
โอ้
หัวเพิ่นบ่ออกหมู่เลยว่านี่เด้
งามคัก
นี่เบิ่งสีเพิ่น
เบิ่งหัว ได้บางยายสองดอกบ่ได้ถ่ายจ้ะ
เซฟนี่ล่ะ แต่ว่าสี
เป็นกระตาอีกละ ใส่ มีอีกบ่
โจโค
โอ้ โจโคอยู่พี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป๊าด ดอกนี่ พ่อมึงดอกนี่คือทรงใหญ่แท้ ติโทปฏิทังกะละมังหัว ป๊าด โอ้โห โอ้โห ปฏิทังปฏิโท
ยังสิฉีกดอกเขา
ป๊าด ดอกนี่ โอ้ คุณน่ะ ขาบักใหญ่ๆ ป๊าด ขาใหญ่ๆ แข็งเป๊กเลยพ่อมึง หาหมู่ หาหมู่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกหนึ่งเหลือตาเขาหรือไงเนี่ย <laughs> เผิ้งหวานนั่น ดอกบ่ปานใดเนาะ มีแต่ดอกรุ่นแบบ ดอกอีหยังเกาะ บ่เต็มไม้เต็มมือนะ ประมาณ คือทุกปี ทุกปีนี่ โอ้ย ดอกเทดอกว่า ปีนี้คือเป็นแห้งๆ แกงแดงจังซี่บุ เซฟก็ได้ เผิ้งหวานก็ได้ แม่พี่น้องจ๋า นี่ดอกหนึ่ง งามแท้งามว่าพุ้นน่ะ ตั้งคู่มู่อยู่ตกใจหมดเลย ป๊าด อะไรของเธอ ทำไมมาคู่หมูอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โห ทำไมไม่มีเพื่อน เรียกเพื่อนหน่อย คู่หมูอยู่จนฉันตกใจหมดเลย หาเพื่อน หาเพื่อน จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หู ตั้งตูดปูดอยู่ สวยงาม โอ้โห แข็งเกิกเดือกเลยพ่อมึงเอ้ย ตั้งตูดปูดอยู่ แข็งสวย งามมากจ้า งามงาม พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผึ้งหวานดอกสวยมากเลย ดอกบักงาม ตั้งโตดโปดอยู่เฒ่า จักรยานจอดอยู่สองคันนี่มันเฮ็ดหยังซั่นน่ะ มันโดดข้ามบ่ เออ มันฟ้าวหลาย มันบ่เอาเห็ด แปนเอิดเติดอยู่ บ่เอาเห็ด เขาเข้ามาแล้วนึกว่าบ่มีจ้ะ จักรยานเขาจอดอยู่นี่ ย่างมาแล้วตั้งโตดโปดอยู่ พ่อแม่พี่น้องจ้า หนึ่งดอก นี่จ้ะ เห็นบ่ โอ้ งามๆ เลย โอ้ ขาใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ เบิ่งขา พุ้นน่ะ ขาแบบงามๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีเพื่อนไหม เรื่องจักรยานเขาจอดอยู่นี่จ้ะ เห็นดิ เขาบ่เห็นเห็ด เขามาหาอยู่ข้างจักรยานเขา มีอีกไหม พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกนั่น สิพาไปเบิ่ง ไหโอ่งพุ้นนะ ขามันนะ มันสิเอาได้บ่จ้า เบิ่ง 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 เออ เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ โคตรพ่อโคตรแม่ขาพุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ จั่งว่าสิเอาได้บ่ อู้ นูมเบิด ป๊าด เอาบ่ได้จ้า นูม นูม อัวเบิด อัว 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 เอาไว้เพิ่น เป็นเสื้อจ้ะ อัว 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 พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ แม่นไผสิเห็น เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ดอกเห็ดน่ะ ดอกเห็ดพอปิดลิดอยู่ในขี้ดินพุ้นน่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผู้ใดสิเห็นนี่นะ พุ้นน่ะ พุ้น เออ ดอกงามอยู่ ไผสิมาเหลียวเห็น หายากหาซา เห็ดปีนี้ว่าหลายก็บ่แม่นหลายท่อทุกปีเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่เฒ่าดอกเห็ดนะ แต่ปลายปิดลิดอยู่ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผึ้งแม่มด แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นผึ้งแม่มด ผึ้งน้อย ผึ้งเหลืองน้อย บ่เอาจ้ะ ผึ้งเหลืองน้อย พู้น พ่อมึงเบิ่งสองดอกนี้ เจ้าเหลียวมาเห็นบ่นี่ สมพอเหลือให้เฮามาเบิ่งในสามดอก โอ้ย เบิ่งแน่ ฮะ สามดอก ฮะ เอาได้แล้วนี่นะ คันหัวสีน้ำตาลก็เอาได้ละ เด้ นี่ อันเด้ ข้างหน้าแม่นบ่ เออ นี่ หัวสีน้ำตาลเอาได้แล้วจ้ะ เอ้ย เกือบบ่เหลือให้ ออกอยู่เดินให้เนาะ เขาเล็มเอาได้อยู่จ้ะ
เห็ดส้ม
เห็ดหมวกส้มเอาไหม
โอ้ย ซ้ำนี่จะไปเอามัน
บ่เอาวะ เอาบ่ได้วะ ส้มเอาได้ดอกหนึ่งนี่เด้ ใหญ่ เอ้า ติดกัน พอดีแกง ไป จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า อีกดอกหนึ่งตู้กู้อยู่ นี่ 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 เบิ่งสีใบไม้กับสีเห็ดเนี่ย โอ้ ดอกนี่ เด้ งามคัก สวยงาม กว่าสิเห็นแต่ละดอก ย่างจนเมื่อย พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดินไปเดินมา นี่นะ โอ้ จุดกูดงามๆ อยู่จ้ะ โอ้ ขากว้างบ่ โอ้ ถอดถุงมือ เมื่อกี้นี่ถอดถุงมือจ้ะ โอ้ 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 พี่น้องจ๋าเบิ่ง ถอดถุงมือแล้วเจอเห็ดดอกใหญ่ งามแท้งามว่ะ โอ้ คูรูอยู่ งามขนาดเลย พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใกล้ๆ กัน นี่ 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 ใกล้ๆ กัน คุณประกรณ์ลาวว่าบ่มีเห็ด ลาวบ่มาจ้ะ ลาวไปพู้น ลาวไปนั่งถ่า นี่ ไปนั่งถ่า ที่แท้มีเห็ดจ้ะ ป๊าด แต่ขาใหญ่ๆ งามๆ งามคัก แม่พี่น้องจ้ะ ดอกเห็ด เอิด งามคักงามแน่ มี เฒ่า เฒ่า จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกหนึ่งเบิ่ง ไผเหลียวเห็นในดอกเห็ด นี่จ้ะ นี่ นี่ ดอกเห็ด งามคักจ้ะ ป๊าด ดังกุกกุกขาอยู่นี่ ขาแข็งคัก เบิ่ง ขาแข็งดอกบักใหญ่ งามคักงามแน่ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ นั่น นั่น เห็นใบไม้นูนๆ เตะเล่นเบิ่งว่าซั่น แม่นอีหลีจ้ะนี่ นี่ ขาเลิก เห็ดอยู่นี่คือขาเลิก ขาอันใหญ่ดีแท้วะ ขาอยู่ดีนะ แน่นดีดีพุ้นน่ะ ป๊าด ขาแน่นดีให้ ป๊าด เสื้อสีเหลียวเห็นแต่ละดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ อยู่นำหญ้าอันนี้ เสื้อสีหาเห็นก้มว่าซั่น นำหลืบ ก้มว่าซั่นก็จั่งสิเห็นดอกหนึ่ง แม่พี่น้องจ๋า ผู้ใดเห็นดอกเห็ดอะ นี่ ใส่ไผเห็นดอกเห็ด คุณประกรณ์ลาวว่าลาวบ่เห็นละ นี่จ้ะ นี่มีดอกเห็ดหนึ่งดอกอยู่นี่ บักใหญ่ๆ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ นี่ ป๊าด ฝรั่งฝั่งโขงคือมาตาดีแท้ เห็นได้จังใดวะ เห็นได้จังใดนี่ ป๊าด นี่หยังวะ คือเป็นสีพอมือ อ๋อ แต่เอามีดมางัดเอา เอาบ่ได้ เพิ่นเกิดอยู่อันหัวหญ้านะ กอหญ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตั้งตูดกูดอยู่พี้ ดอกหนึ่ง ถอดถุงมือละเห็นโลด คันบ่ถอดถุงมือก็บ่เห็น นี่ งาม งามคักจ้ะ
ถ้ามันฟูจังซี่ก็เห็นอยู่
มีเพื่อนไหม
อันพวกบ่ฟูนี่สิ
มีเพื่อนไหมคะ หนึ่งสวยๆ เลย ดอกงามๆ จ้ะ งามมากเลย โอ้ ขาแข็งคัก ฝรั่งเข้ามาอย่าง ดอกงามแท้งามว่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป๊าด หาหมู่แน่เป็นหยัง หมู่ไปใส่ พุ้นจ้ะ หมู่เพิ่นเห็นละพุ้น จูกู้อยู่พุ้น งามคัก พ้ออีกละ นี่จ้ะ นี่ เพิ่นลามมาทางนี้เฒ่า ลามมาทางนี้ สองดอกติดกัน ดอกน้อย ดอกน้อยบ่เอาจ้ะ ดอกน้อยบ่เอา อันนี้ นี่ ดอกน้อยๆ นี่บ่เอา เก็บไป สองดอก จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามแท้งามว่า เกือบบ่เห็นเบิ่ง ผู้ใดเห็นดอกเห็ดแน่ พุ้นน่ะ ป๊าด หาหมู่จ้ะ โอ้ ตาย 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 พุ้นน่ะ ให้ปากดังหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป๊าด โอ้ โอ้ โอ้ย น้ำ น้ำ โอ้ย ปาดดีหลาย น้ำบ่ตั้งคู่หมู่อยู่ โอ้ น่ะ หาหมู่เพิ่น โอ้ เราต้องมีหมู่โลด เราบ่ออกผู้เดียวดอก เราย้านจ้ะ หาหมู่ หาหมู่ งามคักงามแน่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ นี่ คันเห็นเขาห้อยเขาตัดขาล่ะ หาโลดจ้ะ คันหาน่ะ เจอโลด งามคัก ตั้งคู่หมู่อยู่ แปนเอิดเติดตั้งคู่หมู่อยู่ดิเดี๋ยวนี้ พู้น หมู่เพิ่น ตั้งเรียงกันเลยจ้ะ โอ้ ดอกนี้คืองามคักแท้
เดี๋ยวเขามาตัด
เขาตัดขา แต่อันนี้เขาบ่เห็น เขาฟ้าว
ค่อยพี่
เขาฟ้าวหลายเขาบ่เห็น ดอกกำลังงาม เขาฟ้าวเขาบ่เห็นจ้ะ เขามาแต่เช้าแล้วเขาย้าน
เขาเอาไปแล้วนะ
เขาย้านคนไปเอาก่อนหม่องอันอื่น เขาก็ฟ้าวหนีจ้ะ เบิ่งเนี่ย
ตัดเอาแต่ดอก
เบิ่งตัดขา
นี่ก็ตัดเอาแต่ดอก
นี่ ฝรั่งเก็บเห็ดตัดเอาแต่ดอก เอาขาไว้แบบนี้จ้ะ คุณแม่นบ่อนทางข้างหั่น บ่แม่น น้อยโพดเนาะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ต่อกันเลย โอ้ย เขาก็บ่เห็นเนาะ คาดจะเป็นของเฮา โอ้ ขาบ่มีแล้วดอกนี้ ดอกนี้ขาบ่มีแล้ว ขากวาง ขากวาง งามค่ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตัดขาเห็ด ดอกส้ม หมวกส้ม เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ เวลาเฮาเก็บ ลางดอกก็ถ่าย ลางดอกก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ เฮาเน้นถ่ายแต่เผิ้งหวาน ดอกนี่นะ สุดยอดในการตัดขา กวกๆ เลย งามแท้งามว่ะ ส่วนมากดอกจะบ่สมบูรณ์ดอกจ้ะ
ถือ
ทากกิน ทากเลียเบิด ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
แต่ดอกบ่เน่าเด้ เด้
มันแล้วแต่ป่าจ้ะ ป่านี่ดอกบ่สมบูรณ์ ดอกบ่งามปานใด ทากหลายหรือใดบุป่านี่ เล็มเอาเลียทาก
นี่ก็งาม นี่ ดอกนี่งามเลย
ดอกงาม ดอกบ่งามปนกัน ขาสวยๆ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน้าเห็ดจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ พาเข้าป่าหาเห็ดทุกมื้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า
อีกเดือนหนึ่งเห็ดก็
หาแต่เห็ด จักหน่อยก็หมดแล้วล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่โดนดอก หน้าเห็ดเฮาก็รีบเก็บไว้ก่อนจ้ะ ถ้าเพิ่นหมดแล้วก็หน้าหนาวมาอยากกินก็บ่ได้กินจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ดอกงามๆ ถูกกินแน่อยู่ แต่เพิ่นหังแข็งดีจ้ะ เพิ่นแข็งดีอยู่ บางครั้งเฮาก็จะบ่ได้ตัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหมดทุกดอกเนาะจ้ะเนาะ บางดอกก็ตัดให้เบิ่ง บางดอกก็บ่ตัดให้เบิ่งจ้ะ บางดอกก็ถ่ายตอนเก็บ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายจ้ะตอนเก็บ เพราะว่าเฮาแยกกันหาจ้ะ บางทีเฮาก็แยกกันหา ดอกใหญ่ๆ นะ คือบ่เอาขึ้นมาตัดจักเทื่อนะ
เดี๋ยวว่า
ตัดขาดังกวากกวากอยู่จ้ะ เนื้อเพิ่นตั้นดี
แน่นหนักก็
หนักดี เต็มกะต่าอีกคือเก่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เด้ ตาน้อยเฮา ทั้งหมดนี่มาใส่กะเต็มกะต่าน้อยตะเปาะพอดีจ้ะ เทื่อละเต็มกะต่านี่กะหลายโลอยู่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ฮักแฮงแพงกันด้วยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ